พี่ณภัทรครับสุดยอด อัสสัมชัญธนบุรีรุ่น10พี่ผมเอง รุ่น10ครับ พี่ณภัทรครับ สังเกตดีๆหน้าพี่ถอดแว่นนิดหนึ่งถอดแว่น จะเหมือนรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ใครเอ่ยนี่ไงรมต.สุวิทย์คุณกิตินี่ไง
ครับผมคุณสุวิทย์ครับคุณกิติสองท่านอยู่ในคนเดียวกัน
คุณสุวิทย์ <laughs> มีทั้งคุณสุวิทย์ทั้งคุณกิติเลยนะครับโอ้โห นี่ครับคุณธีรเกียรติ
สองท่านนะครับอยู่ในคน
ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันวันนี้
เฮ้ยขึ้น อยู่
อยู่ครับอยู่
อยู่ครับ ไม่เสียหายครับ
แล้วคนนี้ ท่านนายกทักษิณครับโอ้โหวันนี้ผมตีกับผู้นำระดับสูงๆนั่นเลยเนี่ยแต่ละคน
อดีตนายกอดีต
อดีตนายกด้วย
เรียกให้เต็ม
อดีตนายกทักษิณ แห่งดูใบดูรากดูกิ่ง ดูลำต้น
ดูใบเตย
ดูใบเตยสยาม
โอ้ย
โอ้โห ถ้าไปไหนตัวเอง
ไม่ตี <laughs> มา
และนี่ครับมือหนึ่งของผมครับ
ส่วนเขา
แห่งดูไบ
มือหนึ่งของผมพยายามจะมาแข่งเป็นมือสองชิงอันดับสองจากผมอยู่เรื่อย
ตอนนี้ไฟสี่เนี่ยตามแห่ ต่อผมมันอยู่
ไปตีกับพวกไฟซีไปขอแต้มต่อเขาอะเดี๋ยวนี้ เอาละครับเอาละครับ
อ้าว วอเตอร์เนะเลย
สวยสวยสวยข้ามแล้ว
วอเตอร์เนะ
ข้ามไป
โอ้ยถ้าข้ามนั่งสวยมาก สวยมากสวยมากอันนั้นแหละอันนั้นแหละแจ๋วเยี่ยม อุดมด้วยโปรตีนและไขมันนมใช้ได้